สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็ช่วงนี้ต้องบอกว่างานเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นประเพณี เขาเรียกว่าบุญสารทเดือน 10 เนาะ แถวสุรินทร์ก็จะเรียกว่าแซนโดนตานะครับ คือเป็นประเพณีเซ่นไหว้นะครับ เดือน 10 นะครับ บุญสารทเดือน 10 เนาะ ถ้าทางภาคใต้ก็จะเป็นเทศกาลชิงเปรตเนาะ ก็เลยเขาเรียกว่าเป็นประเพณีมาตั้งแต่สมัยโบราณเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาเป็นระยะเป็นระยะนะครับ แม้ว่าช่วงนี้เลขอาจจะไม่เข้าก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญให้กับเสริมดวง หรือยังไงก็แล้วแต่นะ <laughs> ให้กับตัวเราเองนะครับเนาะ วันนี้แอดมาตามความฝันคุณยายนะครับ อ๋อ ยังไงก็ขอฝากเพลงเนาะ เพลงสิทธิ์ของหมาเนาะ ล่าสุดนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นคุณยายเนาะ เล่น MV กับเพลงพลพลเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีงบยิงแอดโฆษณานะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อน FC นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เข้าไปรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้มาตามฝันของคุณยายนะครับ ก็แหม ถ้าท่านใด แอดเชื่อเหลือเกินว่ายังมีหลายท่านที่ยังชอบและก็ติดตามความฝันของคุณยายนะครับเนาะ แม้ว่าพักหลังอาจจะไม่เข้านะครับ อ๋อ มีเรื่องบอกนะครับ ทำไมเลขไม่เข้านะครับ ก็ร่างทรงแม่สมานที่แกจะชอบกระโดดโลดเต้นน่ะ เวลาแกเข้านะ คือปกติบางท่านอาจจะไม่เชื่อเนาะ แต่แกพูดขนาดว่าเวลาเนี่ยล่าสุดเนี่ย แกรู้เลยในบ้านแอดมีอะไรนะ <laughs> คุณยายมีอะไร คุณยายยังไม่รู้เลยนะครับ แต่ร่างทรงเขารู้แบบบอกได้ถูกเป๊ะๆเลยนะ บางทีเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกันแล้วกันนะครับเนาะ วันนี้มาความฝันคุณยายนะครับ คุณยายฝันเมื่อคืนว่า แกไปตามหาน้องชองเนาะ คือจะไปไหนสักที่หนึ่งแหละ พอแกไปมาก็เนี่ย ไม่รู้ใครจากไหนนะครับ แกวิ่งมาก็มาขึ้นรถน้องชองเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คุณยายก็บอกว่า อุ้ย ทำไมมาขึ้นรถเยอะอย่างนี้ ทำไมไม่มาขึ้นรถคันน้องแปมเนาะ ลูกสาวนะฮะ คันนี้ เขาก็บอกว่าเขาไม่ขึ้นหรอก เขาจะไปคันนี้เนาะ เขาจะไปคันนี้ ในภาพนั้นในฝันคุณยายมองดูแล้ว แกบอกว่า คือพูดตรงๆ ไม่ใช่คนนะ ขึ้นเต็มคันรถเลย ไม่ใช่คนแน่นอน แกบอก แต่แกมองดูไม่รู้ใครเป็นใคร มีแต่ คนแก่บางคนก็รูปร่างสูงใหญ่เนาะ แกก็พยายามแบบ คือกลัวรถมันพังเนาะ เขาก็บอกว่าพังเขาก็จะไป เหมือนประมาณรถไม่พังหรอก ทีนี้แกมองดูไปแล้วแบบทำไมคนมันขึ้นเยอะจังเลยคันนี้ พยายามมาแย่งมาเบียดเสียดกันเนี่ยข้างหลังนี่ขึ้นเต็มกระบะเลยนะครับคันนี้ ขึ้นเต็มคันเลย แกมั่นใจเลยครับว่าไม่ใช่นะ แล้วก็คุณยายเหมือนประมาณว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นคนที่แบบเหมือนตายไปแล้วนะฮะ คนที่เสียชีวิตนานแล้ว ทำไมถึงได้มานั่งรถคันนี้เต็มไปหมดนะครับ แล้วก็น้องชองเขาก็แต่งตัวแบบหล่อ เขาเหมือนจะพยายามจะสตาร์ทเครื่องและเสียงรถดังมาก คุณยายก็บอกว่า เห็นไหมเสียงรถดังอย่างเงี้ยมันจะไปได้ยังไง เดี๋ยวก็ไปเสียข้างทางเนาะ เพราะเป็นรถเก่านะครับ แม้ถึงกระนั้นเขาก็ยังแบบไม่ยอมนะครับ ยังไงเขาก็ขึ้นรถคันนี้ให้ได้นะครับ ขึ้นกันแบบว่า จะไปให้ได้ อาจจะไปให้ได้นะครับ ก็รายละเอียดเยอะนะครับ คุณยายเล่าก็ แล้วรถคันนี้ก็วิ่งไปจอดที่บ้านใครสักบ้านหนึ่งแหละนะครับ พอดีก็อยู่คนละที่คนละหมู่บ้านเนาะ แอดยังไม่ได้ตามไปดูเนาะ ก็ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็ลองตัดเล่นดูนะครับ ก็เผื่อท่านใดชอบก็จะเอาไปลองเสี่ยงรายวันก่อนก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ลองสลับตำแหน่งดูนะครับเนาะ อาจจะเป็น 306 ไหม 303 306 อะไรประมาณนี้เนาะ 630 หรือ 360 ได้เนาะ ก็แล้วแต่เพื่อน FC ชอบเนาะ คือยังไงในฝันก็บอกว่ายืนยันยังไงก็จะขึ้นรถคันนี้ให้ได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นฝันแรกของคุณยายก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่แอดจะมาอัปเดตนะครับ ส่วนน้องหลองตอนนี้ก็ยังนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มมีสัญญาณแล้วนะครับ เอาละครับ วันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ